ไป่ทาคนจดทะเบียนสมรสแล้วกับแฟนสาวลินเมียผิว ทายาทนักธุรกิจแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดี นายแบบหนุ่มสุดหล่อชาวเมียนมา ไป่ทาคนหลังทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวลินเมียผิว ทายาทนักธุรกิจไปเมื่อวันที่ 8 เดือนพฤศจิกายน ปีที่แล้วท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกริมแม่น้ำฮัน ประเทศเกาหลีใต้ โดยในภาพนั้นได้เห็นความรักของทั้งคู่ และได้เห็นแหวนเพชรเม็ดโตที่ไป่ทาคนสวมให้กับว่าที่เจ้าสาวเรียกว่าวิบวับเต็มเฟรมมาก
ล่าสุดไป่ทาคนได้ลงภาพพร้อมกับว่าที่เจ้าสาว ลินมียะผิวเข้าพิธีแต่งงานตามประเพณีและทั้งคู่ได้จดทะเบียนสมรสกันเป็นที่เรียบร้อย และเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า Today my fiancé became my wife แฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความยินดีอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ทั้งนี้ว่าที่เจ้าสาวลินมียะผิวต้องบอกว่าเธอเป็นสาวไฮไซของเมียนมา เป็นทายาทนักธุรกิจของเมียนมาวัย 28 ปี